พี่จำหลัดครับ ข้อนี้มีความเห็นยังไงครับ เหมือนกันกับทุกท่านไหมฮะหรือว่าคิดต่างครับเชิญฮะ
ไม่เห็นด้วยนะครับก็เพราะว่า ผมพูดในฐานะว่า ทุกคนเป็นคนไทย แต่จะนับถือศาสนาใดนั้น ให้ยึดถือหลักทุกคนเป็นคนไทย ต้องใช้ภาษาไทยพูดไทยเรียนหนังสือไทยเขียนภาษาเขียนเลขไทย ต้องเรียนภาษาไทย ใช้ธงชาติไทย นะคดีกฎหมายต่างๆเขาใช้คดีของ กฎหมายของไทยใช้มาตรฐานเดียวกัน เพื่อง่ายต่อสะดวกในการบริหารงานบ้านเมือง ส่วนเรื่องศาสนาเป็นเรื่องความเชื่อของส่วนบุคคล หรือกลุ่มบุคคล นั้นเป็นของ ตน ไม่ควรนำกฎเกณฑ์ของศรัทธาความเชื่อไปบังคับศรัทธาความเชื่อของศาสนิกอื่นของคนอื่น เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน นะฮะฐานะความเป็นหนึ่งเดียวกันของประเทศชาติในการบริหารการบ้านเมืองในเรื่องของข้อกฎหมายใช้มาตรฐานเดียวกันคือกฎหมายเดียวกันของศาลไทยคือศาลรัฐธรรมนูญของไทยเป็นหลัก นะเพื่อความสะดวกเรียบร้อยในการบริหารและง่ายในการบริหารบ้านเมืองครับ
ครับขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับตามกันไปพร้อมกันนะฮะตามกันไปพร้อมกันนะครับ กับ การทำประชาวิจารณ์นะครับเพราะว่า เป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกครับ จะมีการออกกฎหมาย มาใช้กับประเทศไทยทั้งทีเนี่ยฮะ โดยพรรคแขกนะฮะยื่นเข้ารัฐสภาฮะ แล้วก็ประธานรัฐสภาเป็นคนศาสนาไหนท่านผู้ชมก็คงทราบกันอยู่นะฮะ แล้วที่สำคัญคือคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยรู้ไหมเรื่องนี้ รู้ข่าวมาก่อนไหมฮะว่าเขายื่นเรื่องเนี้ยออกมาจะให้ออกมาเป็นกฎหมายเนี่ย แล้วก็มีการทำประชาวิจารณ์แล้วในช่องของทีวีรัฐสภาซึ่งคนดูก็ไม่เยอะนะครับ มีคนแจ้งข่าวผมมาว่าตอนนี้คนแสดงความเห็นเนี่ยน้อยมากเลยนะฮะเพราะคนไม่ค่อยรู้ คนที่รู้ก็คงจะเป็นคนที่เป็นมุสลิมที่ดูในรายการของทีวีรัฐสภาของเขาเนี่ยฮะ ถ้าเกิดว่าไม่มีคนพุทธที่เขาติดตามและส่งข้อมูลมาให้ผมอ่ะผมเชื่อว่าคนก็ยังไม่รู้เยอะแล้วคิดดูฮะ นี่เขาให้เวลาทำประชาวิจารณ์แสดงความเห็นเนี่ยวันที่24เดือนที่แล้วนะฮะตอนนี้วันนี้วันที่5ละเหลืออีก20วันเองครับพี่ประสิทธิ์ ก็จะหมดกำหนดการแสดงความคิดเห็นละ
ใช่
นะฮะ
ต้องระวังเพราะว่าเขาแทรกเข้าไปได้ทุกจุด
แล้วเดี๋ยวเขาอ้างว่าความคิดเห็นตรงเนี้ย ของภาคประชาชนเขาอ้างว่าจากทีวีรัฐสภาเนี่ยฮะ เห็นด้วยว่าจะต้องให้ออกพรบอิสลามนะครับครอบครัวมรดกใช้ไปทั้งประเทศไทยขึ้นมาเนี่ย แล้วสสวเราฮะ ทั้งหมด700กว่าคนเนี่ยถ้าเกิดแบบ ไม่ได้ศึกษาข้อมูลรายละเอียดเลยนะครับ แล้วผ่านร่างนี้ขึ้นมานะครับจะเกิดเหตุการณ์ที่ รับรองครับชุลมุนวุ่นวายไปทั้งประเทศไทยแน่ครับ เพราะต่อไปฮะจะมีศาลที่เป็นศาลแพ่งอิสลาม ต่อไปจะมีศาลอุทธรณ์ที่เป็นศาลอิสลาม ต่อไปจะมีศาลฎีกาที่เป็นศาลอิสลาม ต่อไปจะมีศาลจังหวัด ที่ ทุกจังหวัดที่เป็นอิสลาม จะมีศาลเด็กเยาวชนที่เป็นอิสลามอยู่ทุกจังหวัดตำบลอำเภอ ขาดอยู่อย่างเดียวอาจจะไม่มีศาลเจ้าเพิ่มขึ้นนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ เรื่องนี้ มันจะเป็นเรื่องหัวเราะแบบอยากหัวเราะแบบอยากร้องไห้ดีไหมเนี่ย เพราะว่าต่อไปคนไทยพุทธ จะต้องมาขึ้นศาลอิสลามหรือเปล่าเวลามีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับอิสลามนะครับ แน่นอนครับในข้อกฎหมายมาตราต่างๆเนี่ยฮะมันมีเขียนไว้ชัดเจนนะฮะ นะครับ ซึ่งรอติดตามอวสครับ เราเตรียมข้อมูลไว้แล้วแล้วเราก็ปรึกษานักกฎหมายไว้แล้วด้วยนะฮะ นะครับ แล้วเรามีเหตุการณ์ใหญ่ที่จะแจ้งท่านผู้ชมว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการไปยื่นคัดค้าน นะครับ กับประธานรัฐสภาเลยนะฮะ กับท่านวันนอร์เลยนะฮะ แล้วก็ยื่นคัดค้านกับประธานฝ่ายนิติบัญญัติด้วย นะครับ แล้วก็มียื่นไปที่นายก รัฐมนตรีนะครับท่านเศรษฐาทวีสิน และในตามพรรคการเมืองต่างๆครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านใดที่รู้แล้วนะครับ เตรียมความพร้อมไว้เพราะเราจะพากันไปนะครับ ร่วมกันนะครับ ยื่นเอกสารคัดค้านกันทั้งประเทศนะครับ ไปตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะมานะครับ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับภาคประชาชนโดยอาจจะจัดเสวนาในจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศ นะครับ เพราะฉะนั้น ไหนๆละ เมื่อกี้พูดถึงแค่ข้อ 2 เองนะครับมาดูข้อ 3 แล้วกันนะฮะข้อต่อไปนะครับ ช่องแสดงความคิดเห็นก่อนนะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมสามารถไปแสดงความคิดเห็นได้นะครับ ใน เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์เดี๋ยวผมสะกดให้ฟังนะครับ 11 ข้อนะครับ เพราะเดี๋ยวคนไทยพุทธ คนไทยศาสนาอื่นๆ ไม่รู้เรื่องไม่แสดงความเห็นเลย เดี๋ยวเขาอ้างตรงนี้ฮะว่านี่เห็นไหมคนส่วนใหญ่ที่ทำแบบสอบถามมาเนี่ย เห็นด้วยกันหมดเลยให้ออกกฎหมายอิสลามไปใช้ทั้งประเทศนะฮะ